การต้องทำแบบนี้ใหม่อ่ะ ปรับใหม่ก็สวย
ล่าสุดในค่ำนี้คือมีการย้ายศาลาธิดาเศรษฐีด้วยกันทั้งหมดสามศาลา
ใช่แล้ว
เอาหันหน้ามาไว้ด้านนี้นะคะ
เหมาะมากเลย
ว้าวเรียงกันสาม สามศาลาเลย แล้วก็
เรียนกันสามสา
อีกหนึ่งศาลานะคะ อยู่ตรงกลางนะคะสวนหย่อมค่ะ ว้าว ทุกคนเป็นยังไงบ้างนี่นะคะ ลุงพลและพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการย้ายศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ ในค่ำนี้ด้วยกันทั้งหมดสามหลังค่ะ หันหน้ามาไว้ด้านนี้เนาะสำหรับใครที่อยากชม นะคะนี่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนี่ แล้วก็ใครที่อยากจะชมเนาะเวลาที่จัดงานจัดกิจกรรมนะคะ กีฬาก็คือ หันหน้ามาด้านนี้ค่ะ และค่ำนี้ลุงพลนะคะ ก็มีการปรับ ที่อีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าพื้นที่นะคะมีความเสมอกัน และตอนนี้ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคือรถปูนซีแพคมาแล้ว นะคะ ทีมงานพร้อมไหมคะ นะคะ ทีมงาน วันนี้ก็จะเป็นวุ่นๆกันนิดนึงเนาะ นี่ลุงพลก็คือ ขึ้นรถไถอีกแล้ว ลุงพลคนขยันนะคะ ตั้งแต่เช้าตอนเช้านี่คือ อ่าอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าช็อปกาแฟ ช่วงบ่ายก็คือมาช่วยกันตีแบบ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะจนเวลาตอนนี้ก็ช่วง หกโมงเย็นแล้ว ว้ายว้ายว้ายว้าวตอนนี้คือเช็คกำลังคนนะคะ
คิวสองคัน
เอ่อพร้อมไหมคะกำลังพล
ฮะ
อ่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะ เหลือกันเท่านี้
ยังอยู่
นะคะ นะคะ พร้อมไหมคะอดิศร
ครับ
พร้อมไหมคะ พร้อมลุยไหมคะอ่า ช่วงสุดท้ายของค่ำนี้ค่ะ ในเตรียมรอแล้ว
มาเนี่ย
ฝากสินค้าดีๆของทีพีสกินทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ฝากเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม ซีบัคคอนพาสเบต้าคูทอน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ส้วงปู่ปาริจิตที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือว่าสามารถสอบถามโปรโมชั่นและราคาได้ที่ ไลน์ แอท ที พี สกิน Official ค่ะ ลุงพลคนขยัน <laughs> เป็นไปได้คือวันหนึ่งอยากจะทำทุกอย่างนะคะ แต่ว่า งานและภารกิจนี่คือมีเยอะซะเหลือเกินนะคะ อ่า ตอนนี้รถปูนก็รอแล้วค่ะ ตอนนี้ฉีดน้ำรอนะคะ พี่อดิศรก็ บรรเลงนะคะ รองเท้าบูทนะคะ เพิ่งไปซื้อมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คู่เดิมน่าจะ ขาดไปแล้วนะคะ ใครที่จำได้อดิศรจะชอบใส่รองเท้าสีส้มนะคะ นางจะมีสีส้มสีชมพูนะคะ ทำงานจนขาดหลุดลุ่ยไปหมด ตอนนี้คือเพิ่งซื้อนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยงานลุงพลให้ได้มากที่สุดนะคะ ในระหว่างที่พวกเราอยู่ที่นี่นะคะ
หอมแล้วละนุกกี้เพราะว่าเย็นๆเนาะ
จ้าแม่ ค่ะก็ใช้น้ำนะคะ ฉีดรองพื้นนะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
สิบนิ้วลูก แม่ดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำรอง โอ้ย
นอฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ่ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส ลูกและไผอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองท่านนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ลุงจิม
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ
เลื่อนรถไปอีก
๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
เลื่อนรถไป เลื่อนรถไปอีกบังไฟ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมผู้เอ๋ยหมอลำสายธรรมผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋
ลบไปพุ่นบังไฟบังไฟบังไฟเขา
ย
บังไฟเงามัน
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำ อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
มังกรมันข้างหลังนู่น
โอ้ยไม่มีคนดูที่ไหน
นู่นค่อยขับคลิปอยู่
มีคนดูกี่คน ทางโน้นมีคนดูกี่คน
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปทำไมไปตั้งไกลอ่ะ
โอ้ยนอใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
ดูไปตั้งกล้อง โอ้ยสมอน Channel ไปตั้งกล้อง นึกว่าไลฟ์สดแล้วเอา Wi-Fi แต่ บอกว่าถ่ายคลิปอ้าวแล้วถ่ายคลิปไปตั้งที่นู่นทำไม โอ้ยสมอน Channel
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
นะครับทุกคน ยายสมอนถ่ายคลิปแต่ไปตั้งกล้องไว้นู่นนะฮะ
โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำ
เขาลืมไงว่าเขาไม่ได้ไลฟ์สดเขาต้องใช้ Wi-Fi คือแกหลงตอนนี้แกหลงหลงลืมลืมนะ
สินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปัน ให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่ง
เอาจบแล้วเหรอ
อีกเพลงหนึ่ง
แกล้งนางรำนะฮะ
อันนี้นะคะ
อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อย เมื่อกี้ไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
ไลฟ์สดแต่ซูมเอา ซูมไว้สวยมาก ถ้ามาใกล้มันไม่สวย
อันนี้มือโปร
แสงไฟมันอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ เมื่อกี้ถามว่าไลฟ์สดหรือทำคลิป ยาย
ทำคลิป
ก็จบลงไปแล้วนะคะ
ตอบว่าทำคลิป
ทำคลิปด้วยแล้วก็ไลฟ์
สำหรับรำในค่ำนี้ก็รำแก้บนให้กับ
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวทำไมไลฟ์สดด้วยทำ
เอฟซีนะ
ก็กดเอา
คลิปด้วย
คะที่ผ่านแม่ออฟมาเนาะก็ชื่อว่า
ไง
ใช่ค่ะ
คุณอรุณคุณอรุณีนะคะ
อ๋อคุณสมานค่ะเพื่อนนั่นนะคุณอนุรีเพื่อนคุณอารุณีเพื่อนไม่ค่อยสบายก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ
หายนะคะ
เพื่อนก็อาการดีขึ้นแล้ว
ชุดเขียวเหนียวซับ
ก็เลยให้เรามาลำแก้บน
นะคะ ก็เลยได้รำแก้บน
อืม
สายสี่สาว
ให้ก็ขอให้
ต้องขอบคุณคุณ
สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทางครอบครัวเนาะมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
เอ่อสมานนะคะเนาะที่ติดต่อคุณแม่มา
ก็ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะค่ำนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้องน้องก็รำชุดเดียว อ้าวคุณได้สติ๊กเกอร์
คุณแม่คุณแม่อรุณีเพิ่นเป็นผู้ป่วยค่ะเพิ่นก็เลยหายดี
ขอบคุณทุกท่านที่รับ